เบบี้แอนจะเอายังไงดีนะต้อง move แล้วครับผมแล้ววงเจ็บมากไอซ์วอลก็ไม่มีใช่ไหมไอซ์วอลไม่อัสเปกเตอร์เก็บโอ้โห triple kill by เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โอเคแล้วมีการชาร์จกันเกิดขึ้นโอ้โหจับภาพไม่ทันครับผมดิมบูโอ้โหโดดยัด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่โดดยัด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อีกนัดได้ไหมโอ้โหแล้วก็ได้แล้วก็น็อกไปในที่สุดนะครับน้องวิวน้องวิวใช้หินบังนะครับผมต้องบอกเลยว่าคนสุดท้ายจะทำยังไงโอ้โหแล้วหัวมันโผล่ไงครับโอนนะต้องมาช่วยแล้วในจังหวะนี้นอนปั๊มยาก่อน
Celebrate success, so now we. Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that we.
โอเคสวัสดีครับน้องๆตอนนี้ก็อยู่กับเราอีกแล้วนะฮะกับการซ้อม clan ของ EXP เออเอาว่ะตอนนี้เป็นแมตช์ที่สองนะฮะเป็นเกมที่สองครับต่อจากเกมก่อนหน้านี้แหละก่อนหน้านี้ไหนก็กดย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ละกันเออแมตช์ที่สองนะฮะแดนชำระบาปนะฮะ เออเอาแล้วฮะแล้วตอนนี้โอ๊ตนะครับผมใส่เสื้อ Heroic สีแดงแจ๊ดแจ๋นะฮะโดดลงไปแล้วทางฝั่งของเมืองหินอ่อนน่าจะใช้สลิงนะฮะเพื่อที่จะข้ามไปทางฝั่งของทางแยกแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูตี้ต่อไปนะฮะ ดู position ก่อนบาซิเลียหรือเปล่ายังอยู่บนเครื่องนะฮะทางฝั่งของโอ๊ตวิน ไข่หวานโดดแล้วฮะทางฝั่งของโรงหินอ่อนครับผม มีนี้นายหัวลงทางฝั่งของบาซิเลียนะฮะทางฝั่งของโกดังด้านล่าง อันนี้ลงทางฝั่งทุ่งหญ้าสวรรณานะทางฝั่งของฟาโลเบนซ์อาม่านะผม อ้าวมอสและเบบี้แอนครับผมลงซ้อนกันครับเอาแล้วตอนนี้ EXP น่าจะมีการประทะกันเกิดขึ้นแล้วว่า เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูนะฮะ ตีที่หกนะฮะทางฝั่งของเบบี้แอนนะครับผมเจ้าพ่อเทคูเรียอยู่กลางบาซิเลียเลยนะครับผม ตามจ่าเนวดายลงทางฝั่งของไอสเกตนะครับผมต้นคุงบิซ่าลงทางฝั่งของ เอ่อภูเขา ทางเกาะแหละเออ โอเวอร์ลอดนะฮะลงทางฝั่งของทุ่งหญ้าเหมือนกันแต่เป็นกลางทุ่งหญ้าเนาะ ทางฝั่งของคอปเตอร์เบคอนอยู่ทางฝั่งของหน่วยดับเพลิงเนาะบอลบูครับผมมีการยิงอาม่าล้มลงไปตอนนี้เออแล้วบอลบูโดนยิงสวนกลับมาครับผมล้มเหมือนกันเอาแล้วฮะตอนนี้รูปเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันรู้สึกว่าบอลบูจะอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็โดนซ้ำออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอ้บอกเลยว่าน่าเสียดายจริงๆตามเพื่อนมาไม่ทันนะครับทุกคน แต่ก็สามารถเก็บอาม่าออกจากเกมไปได้เช่นเดียวกันถือถือว่าเป็นการตัดได้หนึ่งคนก็ถือว่าโอเคมากแล้วครับผม มาดูทางฝั่งของทางพี่ X กันมั่งนะฮะตอนนี้มีแค่หมวกหนึ่งใบเดียวนะครับผม กับสกายแอลสีเขียวคู่ใจของเขาครับผม โอ๊ตนะยังไม่มีเกาะและไม่มีหมวกครับผมถือ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ครับผมกับ เอ็ม พี สี่สิบ คู่ใจ ดิมบูครับผมถือ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เหมือนกันครับผมกับอะไรวะ เอ็ม พี สี่สิบ เนาะ น้องวิวครับเหมือนเมื่อกี้มีการยิงกันเกิดขึ้นแต่อ่านไม่ทันค่ะแต่ดูปืน มีสเปซกับ เอ เค เอ็ม เกาะสองนะผมดีมบูมีเกาะกับหมวกแต่เป็นเกาะหนึ่งหมวกหนึ่งมาร์แกมครับผมยิงอาหมวยล้มลงไปแล้วอ้าวแล้วมาแดบด้วย ตามจ๋าอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหเราต้องหาครับผมนี่ไงตามจ๋าครับผมมีการปะทะกันทางฝั่งของไอซ์เกตลานสกีนั่นเอง โอ้เหมือนจะวิ่งไล่ด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาโอ้แล้วโอ้โหวิ่งโล่งมากแล้วพีคยิงออกมาตอนนี้เจ็บหนักอยู่เหมือนกันเลือดเหลืออยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิ่งถอยเข้ามาแล้ว ต้องถอยเข้ามาหลบลงมาแล้วเนเวอร์ไดพยายามยิงเคาะจะออกไปชาร์จหรือไม่นะครับมาแกมวิ่งออกมาแล้วแล้วพยายามจะชาร์จวิ่งเข้ามาหลบใน position ในบ้านหลังนี้ก่อนเพื่อที่จะอ้อมด้านหลังแล้วโอ้โหวิ่งกระโดดมาเจอกันและใช้ลูกซองกระโดดยัดหน้าไปนัดที่หนึ่งและนัดที่สองครับผมมาแกมเก็บน็อกไปได้ตอนนี้และเหมือนจะมีคนมาชาร์จแต่ว่ายิงไม่โดนเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้บอกเลยว่าเป็น double knock ของทางมาร์แกมนะฮะและซ้ำออกจากเกมของฝั่งนิวแทนไปคนที่หนึ่งและฟาโรคนที่สองเอาแล้วครับผมทางชนเผ่าซาไกของเรานะฮะตอนนี้เสียท่าแล้วหรือไม่ เหลือเบนซ์คนเดียวแล้วครับบอกเลยว่าเกาะก็ใกล้จะแตกหมวกก็ใกล้จะพังครับผมตอนนี้ ตีของฟาโรและนิวแทนไม่น่าจะมีชีวิตรอดทนบาดแผลไม่ไหวแล้วก็โดนซ้ำออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมต้องบอกเลยว่า รอบนี้ผิดแผนครับผมผมบอกแล้วเห็นไหมทุกคนว่าแบบเนี้ย อี พี ของเราต้องการการซ้อมอีกเยอะเพราะว่า เอ่อมันยังลงชนกันอยู่นะฮะก็ต้องเดี๋ยวมีการปรับแผนกับปรับอะไรกันต่างๆนานา สี่สิบสามท่านครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูการเดินเกม เอาละฮะเหมือนจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นครับผม โอ้แล้วน้องวิวนะด้วยความโหดของเขาอยู่แล้วเขาเก็บน็อกไปโดยที่เลือดไม่ลดเลยนะฮะ เอาละน่าจะเอาแน่ๆครับโอ๊ตนะตอนนี้ก็ส่องส่องอยู่เหมือนกัน โอ๊ตนะเอาแล้วครับผมโอ๊ตนะเห็นแล้วแล้วยิงเข้าหัวไปดอกหนึ่งเก็บน็อกดาวน์ไปแล้วเราจะซ้ำออกจากเกมเลยลูฟี่ครับผมโดนซ้ำออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ๊ตนะเก็บไปหนึ่งคิว เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะฮะ ต้องบอกว่าพี่ภาคติดต่อกันเกมที่สองนะค่อนข้างจะเจ็บคอหน่อยอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะน้องๆก็ขอให้ดูรูปเกมกันอย่างสนุกสนานและดิมบูยิงหัวแตกไปหนึ่งตัวเอาวะ จะสุดขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย ฝีมือโคตรโหดอะครับ อ๋อแล้วเป็นการโดนยิงตายหมดตี้ไปแล้วนะครับผม ทางฝั่งของรูฟี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูโอทางฝั่งของรูฟี่หมูน้อยต้องและโอเวอร์ลอดนะฮะผมโดนเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือสี่สิบท่านกับวงที่หนึ่งจะบีบเข้าสู่วงที่สองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอดู kill feed กันระหว่างนี้เราก็ดูการเดินเกมของทางฝั่งของ พี เอ็กซ์ ไปก่อนโอ้มาร์แกมเก็บไปสี่ kill ด้วยกันนะอืมสุดยอดมากเลยเกมนี้ พี่ขออนุญาตกินน้ำกินอะไรก่อนนะทุกคน ด้วยเนื่องด้วยอาการที่แบบอาจจะเจ็บคอบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ ตัดภาพมาดูทางฝั่งของทีม พี เอ็กซ์ นะฮะ เลือกใช้รถนะฮะในการเข้า position รอบนี้เว้ยเฮ้ย มีแผนใหม่ครับผมตอนนี้ EXP มีแผนใหม่ครับผมมีการใช้รถกันเกิดขึ้นแล้วทุกคน เอาแล้วครับ จะเป็นประเด็นใหม่ของวงการ Free Fire หรือเปล่านะครับผมมีการใช้รถในการ move position เป็นคู่แล้วนะฮะ ต้องมีอะไรแปลกใหม่ให้น้องๆได้ดูกันแน่ๆเลยเกมนี้ครับผม เอาแล้วฮะมีรถสองคันอ๋อแต่ตัดสินใจที่จะจอดแล้วแค่เอามาขอบวงเฉยๆหรือเปล่า โอเค นึกว่าจะใช้รถยันวงสุดท้ายซะอีกนะฮะทุกคน เอานะทางฝั่งของโรงหินอ่อนนะต้องดูก่อนว่ามีใครอยู่ไหมนี่ดับเพลิง นี่ครับโรงหินอ่อนครับ เอาละเว้ยเอาละว่าเจอกับเดโมนิกเอ้ย เออโดมินิกนะฮะ ตี พี เอ็กซ์ เราต้องเจอกับเดโมนิกแน่ๆบาซิเลียนะฮะ อันนี้ก็อยู่ฝั่งบาซิเลียเหมือนกันบาซิเลีย ที่ตั้งแคมป์โอเค ดับเพลิง ทุ่งหญ้าอยู่เลยโอ้โหทุ่งหญ้าอยู่เลย สามสิบเก้าท่านครับผมวงที่สองต่อไปจะเป็นวงที่สามนะครับ ทางฝั่งของพี่เอ็กซ์ move เข้ามาทางฝั่งของโรงหินอ่อนแล้วแต่ยังไม่เห็นตี้ที่ดักอยู่หรือเปล่าโอ้แล้ว position ดีมากครับทุกคนต้องบอกเลยว่า พี่เอ็กซ์นะฮะ ไม่ต้อง move ไปไหนเลยตอนนี้ วงที่สามอยู่กับพี่เอ็กซ์เลยนะฮะเดี๋ยวรอวงที่สอง move เข้ามา แล้วพี่เอ็กซ์โดนยิงคอมาก่อนแล้วแปลงเป็นกอหญ้าแล้วก็โดนเก็บน็อกดาวน์ไปได้นะตอนนี้และพี่เอ็กซ์ของเราขาอ่อนแล้วในจังหวะนี้ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับว่าโอ๊ตนะพยายามจะวิ่งมาช่วยแต่ไข่หวานครับผมซ้ำพี่เอ็กซ์ออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อย ผมว่าแล้วเชียวว่าต้องโดนดักแน่ๆเลยนะ โอ๊ตนะครับผมนี่คือข้อเสียของการ move เข้าวงทีหลังฮะอย่างที่ผมเคยแจ้งไว้จะกลายเป็นเป้านิ่ง โอ๊ตนะพยายามจะเล็งหัวโอ้โหแต่ปืนไม่น่าจะมีอะไรเป็น scope ช่วยเลย ยิงเบี้ยวมากเลยทุกคนดูสิครับ ทีมบูจะทำยังไงนะตอนนี้ ต้องซุ่มๆกันก่อนนะน้องวิวนะฮะ น้องวิวเห็นหัวแล้วแต่ยังยิงไม่ได้จริงๆครับผมตอนนี้ โอ๊ตวินครับ move อยู่นะ เอาแล้วน้องวิวโอ้โหแล้วน้องวิวครับผมโดนยิงล้มมานะในจังหวะนี้บอกเลยว่าหัวแตกเหมือนกันครับปกติจะยิงแต่หัวเขาวันนี้โดนเขายิงหัวแล้วฮะ เอาละเว้ยไข่หวานเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่า ตีไข่หวานอยู่ไหนขอจับภาพหน่อยสิ เอาละฮะที่ของไข่หวานไม่ผีผามนะครับผมทางฝั่งของเดโมนิกเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าค่อนข้างจะใจเย็นแล้วก็เลือกใช้ position ที่จะ คุมเชิงต่อไปนะฮะต้องบอกว่า ตำแหน่งของเขานะฮะมีบ้านคุ้มกันอะไรอย่างดิบดีนะฮะเป็นเรื่องยากที่จะเข้ามาปะทะอยู่แล้วอ่าแล้วเต้นโชว์ด้วย เจคอบครับผมโดนยิง น็อกลงไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ โอ้แต่ก็ตายออกจากเกมตอนนี้เหลือสองคนเท่านั้นนายหัวและพีซครับผม เอาละตีซาไกของเราจะเกิดอะไรขึ้นกับตีซาไกของเรานะฮะนายหัวปั๊มยาอยู่และพีซโอ้โหพีซ จะเข้าปะทะหรือเปล่านะฮะอยู่ใกล้มากโอ้โหแต่ตัดสินใจที่จะถอยออกมาครับผม โอ้โหแล้วนายหัวโดนยิงหลังเลือดเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้และพีซครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวโดนยิงมาน็อกไปจนได้ครับผม นายหัวต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอายังไงดี นายหัวตัดสินใจซุ่มอยู่ในบ้านเดียวกันนะฮะไม่เลือกไม่ดึงปืนด้วยนะครับทุกคน เอาแล้วฮะเราจะวิ่งปะทะหรือเปล่าครับ เอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนล้มไปหนึ่ง เออโอ้แล้วโดดออกข้างนอกทันทีเลยฮะโอ้โหแล้วเลือดน้อยจัดไหวไหมไหวไหมโอ้โหนายหัวของเรานะฮะยังไหวอยู่ตอนนี้จะเป็นเดอะแบกนะฮะ แล้วดูวงสิครับทุกคนเราต้องอ่านวงนะว่าวงจะอยู่ฝั่งไหนเนี่ยถ้าเราไม่ move ไปแต่แรกตอนนี้เราจะ move แทบไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูทางฝั่งของ ที พี เอ็กซ์ กันบ้างครับผมตอนนี้ โอ๊ตนะอยากจะวัดกับตี้นี้อยู่เหมือนกันนะฮะโอ๊ตนะ วิ่งวนไปวนมาดูดูท่าทางดูเชิงกันอยู่นะครับผมเทคูเรียยิงนายหัวออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้เหลือคนสุดท้ายนะฮะ เอ็ม วี พี ครับผมสังหารเบคอนไปแล้วเออเอาว่ะ แต่เรามาดูทางฝั่งนี้ก่อนว่าเขาจะเล่นยังไงดี โอ้โหแล้ววงที่สองชิดวงที่สามไปแล้วนะตอนนี้วงที่สี่โผล่ขึ้นมาแล้วใช่ไหม โอเค รอวงนี้ชิดนะฮะต่อไปจะเป็นวงที่สี่นะครับ มีรถมาแล้วน่าจะจอดด้วยเหมือนกัน โอเคแล้วมีการชาร์จกันเกิดขึ้นโอ้โหจับภาพไม่ทันครับผมดิมบูโอ้โหโดดยัด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่โดดยัด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อีกนัดได้ไหมโอ้โหแล้วก็ได้แล้วก็น็อกไปในที่สุดนะครับน้องวิวน้องวิวใช้หินบังนะครับผมต้องบอกเลยว่าคนสุดท้ายจะทำยังไงโอ้โหแล้วหัวมันโผล่ไงครับโอ๊ตนะต้องมาช่วยแล้วในจังหวะนี้นอนปั๊มยาก่อนโอ๊ตเหลือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นด้วยเลือดที่น้อยนิดของเขาเขาจะทำยังไงดีโอ๊ตเลือกที่กำระเบิดออกมาและจะปาเข้าไปและแม่งปาโดนหินกลับหลังไปโอ้โหยังไงดีครับโอ้แล้วโอ๊ตโอ๊ตไม่น่าจะไหวครับผมและในที่สุดครับผมโอ๊ตก็โดนเก็บออกจากเกมที่เรียบร้อยจากฝั่งของมาร์แกมบอกเลยว่าเกมนี้มาร์แกมนะหก kill คนเดียว สุดยอดจริงๆและโอ้โหเขาให้เขาหัวเราะหน่อยอะครับ โอ้โหต้องบอกเลยฮะว่าตัดสินใจเด็ดขาดมากที่จะเลือกขับรถมาแล้วก็ลงปะทะนะครับผม ต้องบอกว่ารู้สึกว่าดีมบูเมื่อสักครู่นี้น่าจะยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า พลาดไปหนึ่งนัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะถ้าเก็บน็อกได้ตั้งแต่นัดแรกน่าจะมีประเด็นแล้วครับผม เป็นปืนดาบสองคมนะฮะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยถ้าดีก็คือดีจัดเลยแต่ถ้าซวยก็ซวยบรรลัยไปเลยนะฮะตอนนี้ยิงแตกโดนแล้วฮะออมไงโดนเอ่อยิงมอสไปสเปกเตอร์ยิงโบสกลับมาสวนกันไปสวนกันมาทางฝั่งของบาซิเลียแน่นอน นี่ครับผม ต้องบอกเลยว่า ยากแล้วฮะที่การโอ้โหแล้วเห็นแล้วเหมือนกันนะทางด้านขวาแต่ต้องเลือกตัดสินใจก่อนว่าจะเข้าวงหรือว่าจะปะทะนะครับผมโอ้แล้ววิ่งโล่งๆแบบนี้ด้านขวายิงมาด้านซ้ายก็ยิงเหมือนกันนะสเปกเตอร์จะทำอย่างไรดีสเปกเตอร์นะไม่ได้ค่อยได้จับภาพมากเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผมแต่รอบนี้ครับพี่เอ็กออกจากเกมไปก่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีเวลามาจับตีอื่นกันบ้างนะ เอาละฮะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บุ้มไปแล้วโอ้โหแล้วเก็บ kill โอ๊ตวินไปในที่สุดครับผมบอกเลยว่าสุดจัดอย่างที่แจ้งไว้เมื่อสักครู่ถ้าจะดีก็ดีเลยถ้าจะเฮี้ยก็เฮี้ยเกิน เอาละฮะมีคนดักสลิงแล้วพี่ออกไปยิงเกาะสี่แน่ๆครับผมเข้า เจ็ดแปด damage อย่างงี้ ต้องเลือกวิ่งมาเพื่อที่จะเก็บของนะดมยากันก่อนนะจังหวะนี้ โดมินิกโอ้โหแล้วเห็นแล้วยังไงยังไงลิฟครับผม แจ้งแจ้งเพื่อนๆแล้วนะไข่หวานเนี่ยมีการเคาะกันเกิดขึ้นแล้ว เอ็ม วี พี และ Baby N อยู่ทางฝั่งโอ้โหหนึ่งตี้ทางฝั่งของยอดสลิง ตามจ๋าและมาร์แกมนะต้องวิ่งมาน่าจะต้องได้ปะทะกันข้างหน้านะโกดังข้างหน้านี้มีหนึ่งตี้นะฮะใกล้ๆเลยนะครับผม เอาแล้วเว้ยเดี๋ยวเรามาดูกัน kill feed ยังไม่เด้งนะตอนนี้มาดูกันตลบหลังมาร์แกมด้วยหก kill ตอนนี้เขาจะทำถึงสิบ kill ไปอีกไหม โอ้ต้องตัดสินใจแล้วฮะแล้วมันจะออกวงยังไงล่ะฮะอย่างเงี้ย ต้องเลือกต้องเลือกดมหมอกออกไปนะฮะ ทางฝั่งของออมงายนะครับผมคอปเตอร์นะครับผม โอ้และเห็นแล้วครับผมยิงเข้าไปนัดละสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าก็แรงอยู่ครับผมแต่คอปเตอร์น็อกดาวน์ตอนนี้ออมไงต้องเข้ามาช่วยก่อนครับผมชุบเพื่อนเสร็จแล้วต้องไป cover เพื่อนต่อนะในจังหวะนี้เราต้องมาดูและยิงซ้ำออกไปอีกแต่ก็ยังไม่ได้น็อกนะฮะ โอ้โหและไข่หวานตอนนี้เก็บไปสอง kill ครับผมมาแกมออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ด้วยอาการยึกยักนะไม่กล้าเล่นใช่ไหมไม่กล้าเล่นก็โดนโอ้แล้วตอนนี้ครับต้องจับภาพของทางฝั่งของเบบี้แอน เบบี้แอนจะเอายังไงดีนะต้อง move แล้วครับผมแล้ววงเจ็บมากไอซ์วอลก็ไม่มีใช่ไหมไอซ์วอลไม่อสเปกเตอร์เก็บโอ้โห triple kill by เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ต้องบอกเลยช็อตเมื่อกี้น่าจะสวยจัดแต่ไม่ได้จับภาพต้องขออภัย โอ้โห และข้างบนครับหายห่วงโอ้โหและ quick scope กระโดดยิงแต่ว่าโดนเก็บน็อกเพราะว่าโดนสามลุมสองและยังไงดีออฟออฟจะทำยังไงจะชุบหรือไม่น่าจะโดนสองฝั่งน่าจะโดนวงด้วยปล่อยเขายิงกันไปก่อนปล่อยเขายิงกันไปก่อนใจเย็นๆออฟลงมันเนินมาแล้วจะวิ่งเข้าด้านหลังสกาเอลของเขาโอ้โหแล้วข้างหลังเข้านะครับผมไม่ทันไรก็ตายอ่ะฮะโอ้ยพูดเพราะพูดไม่เพราะไม่ได้เบบี้แอนครับตอนนี้จะทำยังไงดีเบบี้แอนกระโดดยิงชาร์จโอ้ล้มนะโอ้และเรียบร้อยครับผมไข่หวานนะครับผมเก็บ kill ไปทั้งหมดห้า kill ด้วยสกอร์รวม kill ทั้งหมดเจ็ด kill ด้วยกันครับผมโดมินิกนะฮะอาร์เธอร์ครับผมลิฟและไข่หวานเก็บที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยปลดล็อกให้ตัวเองนะฮะ สำหรับที่สองนะฮะเบบี้แอนศูนย์ kill มอสศูนย์ kill เอ็ม วี พี สอง kill ซูเปอร์แมนศูนย์ kill ได้อันดับสองไป อันดับสามสเปกเตอร์นะฮะที่ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ของเขาครับแพรวพราวผมเก็บไปทั้งหมดห้า kill ด้วยกัน ต้นคุงนะฮะได้อีกหนึ่ง kill สกอร์ kill หก kill ด้วยอันดับที่สามนะครับผมแล้วก็อันดับอื่นๆตามลำดับตามที่น้องๆเห็นกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดส่งให้เพื่อนดูฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆ EXP ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีน้องๆทุกคนครับผมบ๊ายบาย
So now we Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that we.